ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน One Piece Card Game อีกครั้งเนี่ยอยู่พวกเรา FRG ครับผมที่ร้านจั่วนั่นเองนะครับผมเป็นคู่ระหว่างคุณหวังหลีนะฮะมา deck ดอฟฟี่นะผมแล้วคุณแบล็คคูนฮะมา deck รุจินั่นเองฮะตรงนี้ปรับกล้องอยู่อาจจะมึนสักเล็กน้อยนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาจาก Best Pro Show Match นะผมก็ผลโหวตสูงสุดนะผมเป็น doflamingo นะผมแล้วรองลงมาเป็นล็อบรุจินั่นเองนะครับผมก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของตอนสับ deck นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรานะผมตอนนี้มีระบบ Membership แล้วนะครับผมทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะผมโดยที่จะมีราคา tier ตามนี้เลยนะผมที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาทและหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของอีโมจิไว้ใช้เล่นกันได้ด้วยนะฮะและเพื่อเป็นการสนับสนุนตัวเจ้าของช่องและทีมตัดต่อนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะอยากที่จะสนับสนุนมาโดยตรงเลยนะผมก็สามารถที่จะ donate ผ่าน tipme dot com ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผมกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งฮะฝ่ายที่เป็นฝ่ายก่อนคือคุณแบ็คคูนนะผมหนึ่งด้งผ่านเลยครับผมแล้วเข้า turn ทางฝั่งคุณหวังหลีฮะ ดูนะสองด้ง active ฮะจะมีใบอะไรมาเรียง top ไหมฮะสำหรับคุณหวังหลีฮะจังหวะนี้จะมาเป็น ตัวของดอฟฟี่คอหนึ่งก็โอเคนะครับผมหรือจะมาเป็นเพโรนาก็ได้นะผม และลายหนึ่งมาอย่างนี้ฮะมีใบเรียงแน่นอนฮะ ต้องมาดูกันฮะว่าจะเป็นตัวไหนฮะ ทำท่าคำนวณอย่างดีอ้าวแต่มาเป็นคุณคายะครับผม ทางคุณหวังหลีฮะบอกว่าขอเปลี่ยนมือหน่อย นะครับผม มืออาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ ขอตัวของคุณคายะเองเอาตามจริงแล้วนะผมไม่ถือว่าเป็นการ์ดจั่วนะครับผมเป็นการ์ดที่มาช่วยเปลี่ยนมือเฉยๆฮะ แต่ทิ้งมือไปสองใบครับผมโดยเอฟเฟกต์ของคุณคายะฮะแล้วลงมาเป็นเพโรน่าฮะอ่ามีใบเรียงแล้วครับผม ไม่แน่ใจว่าจั่วได้จากคุณคายะตะกี้หรือเปล่าฮะ เปิด top ห้าใบครับผมด้วยเอฟเฟกต์ของเพโรน่าฮะ เลือกเรียงนะครับผมแล้วก็เลือกไว้บนไว้ใต้นะผมของกองการ์ดนะครับผมเท่ากับว่าหลังจากนี้คุณหวังหลีนี่น่าจะเล่นสบายขึ้นพอสมควรเลยนะครับผม ดูกันนะฮะ หวังหลีครับผม เอาเรียงไว้ top ด้วยฮะน่าจะสบายแล้วนะผม turn หลังจากนี้นะคุณหวังหลีฮะ กลับเข้า turn ของคุณแบล็คฮูดครับผม จังหวะนี้สามต้อง active ฮะเป็น curve ที่ลงในส่วนของฟุกุโร่ฮะแต่ว่าติดหนึ่งด้งให้รุจิขวดก่อนเลย หกพัน ฮะขอเคาน์เตอร์ สองพัน ฮะทางฝั่งคุณหวังหลี take ไปฮะ แล้วผ่าน turn เลยครับผม เอานะฮะคุณแบล็คฮูดฮะ เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเล่นสักเท่าไหร่ฮะ แต่เปิดไว้สองด้งอย่างนี้ฮะมีโอกาสที่เป็น Shockwave ครับผม เท่ากับว่าตีมาเนี่ย น่าจะโดน Shockwave เคลียร์ในส่วนของเพลน่าทิ้งไปแล้วฮะ เพราะเพลน่าเองก็ถือว่าเป็นตัวที่แอบเอามาช่วยตีได้นะผมช่วงที่ทรัพยากรหมดนะฮะ ฝั่งคุณหวังหลีฮะ เรียงแบบไหนฮะเพราะโดฟาที่เล่น curve คู่สามารถเล่นได้สองแบบนะฮะ และใช้ติดสองด้งครับผมตีฮะตีออก เจ็ดพัน ฮะ rest หนึ่งด้งครับผม ลงมาเป็นโมเลียฮะ และในหลุมครับผมมีส่วนของเจ็ดเทพโจรสลัดฮะ cost หรือต่ำกว่าครับผม เป็นในส่วนของอ่าเอ็ดเวิร์ดวิวิลนะฮะ และได้เป็น Shockwave จริงๆด้วยครับผม ยิงเอาเพลน่าทิ้งไปฮะด้วยเอฟเฟกต์ของ Shockwave ฮะ เค โอ เอา character ที่ active อยู่ฮะค่า cost สามหรือต่ำกว่านะครับผม ก็ถือว่าคุ้มฮะสำหรับคุณหวังหลีฮะ เพราะว่าถึงแม้จะเสียมือจากคุณคายะที่เอามาเปลี่ยนมือสองใบฮะ แต่ว่า เก็บโคโมเรียก็เก็บของคืนให้ฮะ เล่นสบายขึ้นเยอะฮะคุณหวังหลีครับผม และคุณแบล็คฮูดฮะเอารุจิฮะหวดไปที่เก็กโคโมเรียเลยฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม ทางฝั่งคุณหวังหลีฮะ ก็ไม่ยื้อไม่แย่งฮะ ปล่อยเก็กโคโมเรียไปเลยฮะ และโอ้โห ลงมาเป็นวานิลา cost สี่ครับผม ของ ซี พี ไนน์ ฮะ เข้า turn ทางฝั่งคุณหวังหลีครับผม ทางฝั่งคุณแบล็คฮูดเหมือนเปิดไว้หนึ่งด้งด้วยนะฮะ ไม่รู้จะมาเป็นอะไรนะครับผม เพราะว่าเคาน์เตอร์แรงๆที่ค่า cost หนึ่งของสีดำเนี่ยตอนนี้ยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับผม มาดูกันฮะ คุณหวังหลีครับผม turn นี้มีหกด้งนะฮะคุณหวังหลีฮะ ไม่แน่ใจว่าจะมาเป็นตัว stat หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าตะกี้นี้แอบเห็นแวบๆนะฮะในหลุมที่ทิ้งไปจากคุณคายะเนี่ยมีในส่วนของ มีฮอก cost หกด้วยนะฮะ และเอา leader หวดก่อนเลยฮะห้าพันฮะ ต่อเคาน์เตอร์หนึ่งพันเท่านั้นนะผม แบบนี้ฮะ คุณแบล็คฮูด take ไปด้วยครับผม เอานะฮะ และลายสามมาครับผม เป็นเอ็ดเวิร์ดวีวิลฮะ และลายสามมาอีกรอบฮะ เป็นในส่วนของ doflamingo ฮะ cost สามครับผม on play ฮะ เปิด top ห้าใบฮะ เลือกเรียงได้ครับผม แล้วก็เลือกไว้บ้านแล้วเอาไว้ล่างไว้บนฮะ ติดขัดนิดนึงขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ในส่วนของวีวิลนี่ก็เป็นตัว stat ที่ดีฮะ ค่า cost สามนะครับผม เอาไว้ลงในช่วงที่ ต้องการที่จะ spam board ฮะ ในส่วนของดอฟฟี่เองก็เป็นเป็น blocker ที่ช่วยเรียงฮะ เรียกว่าลงตัวมีประโยชน์มาล้วนๆฮะ คุณหวังหลีครับผม เข้าในส่วนของ turn ของคุณแบล็คฮูดฮะ มาดูกันนะครับผม และติดหนึ่งโด้งนะครับผมให้กับตัววานิลาฮะตีออกเจ็ดพันนะครับผม มาขอเคาน์เตอร์สามพันฮะ จะให้ไหมครับคุณหวังหลีฮะ มือก็เยอะอยู่นะครับผม อาจจะต้องคิดการ์ดดีๆหน่อยฮะ เพราะว่าช่วง late game นี่ โดน wave จากล็อบรุจินี่ลำบากนะฮะ แล้ว take ไปครับผม แล้วรุจิตีห้าพันฮะ คราวนี้น่าจะกาดง่ายๆฮะ กาดไปด้วยครับผม เป็นอาวิด้าครับผม เคาน์เตอร์สองพันฮะ แล้วลงมาเป็นซาคาสึกิครับผม แล้วคุณแบล็คฮูดนี่เรารุจิน่าจะเป็นผสมนาวีนะฮะ และทิ้งมือหนึ่งใบครับผม เค โอ เอาในส่วนของเอเวอร์วิวทิ้งไปฮะ ทางฝั่งคุณแบล็คฮูดเองก็น่าจะกลัวที่จะโดน wave อยู่นะครับผม เลยเลือกที่จะ เค โอ ในส่วนของอ่าเอเวอร์วิวไปนะครับผม เลือกที่จะ เค โอ ตัวไม่ไม่ เค โอ blocker นะฮะ เลือก เค โอ ตัวตีไปอย่างนี้ฮะ ตัดขาบุกคุณหวังหลีไปอีกนะฮะสำหรับคุณแบล็คฮูดฮะ คุณหวังหลีเองก็ ดูจาก play แล้วน่าจะเลือกที่จะ spam board นะครับผม อาจจะกลัวว่าคุณแบล็คฮูดเนี่ยจะมีอะไรมาลด cost และค่า ง่ายๆนะครับผม หรือไม่ก็จะมาเริ่มที่จะเล่น cost สูงตอนช่วงนี้ฮะ พอจะเริ่มมาแล้วนะผม เป็น shot curve แปดแล้วนะฮะ แล้วติดสองด้งให้กับ doflamingo ฮะ ตี เจ็ดพัน ฮะ แล้วใช้เอฟเฟกต์หรือเปล่าครับผมจังหวะนี้ฮะ ตีไปที่ตัว character วานิลาครับผม และ rest หนึ่งด้งฮะ เปิดมาครับผม เป็นจินเบฮะ โอ้โห promo นะครับผม แต่ได้เคาน์เตอร์มา สองพัน ฮะ เจ็ดพัน ตีกับ หกพัน นะฮะ ได้มา สองพัน ฮะผมเป็นทาชิงิฮะ ส่วนของจินเบก็เป็นตัวที่เอามาขู่ได้พอสมควรฮะ ถ้าถูก เค โอ นี่จะได้ดีดนะครับผม character cost สามหนึ่งใบฮะ กับใต้กองนะครับผม ถือว่าแจ่มเลยนะสำหรับจินเบฮะ ถ้ามาในช่วงต้นเกมนี่จะดีมากนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้นี่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะฮะ และจังหวะนี้ฮะโอ้โหติดด้งให้ doflamingo นะฮะ blocker ฮะ หกพัน ฮะ ขอมือแล้วฮะ คุณหวังหลีฮะ ทางฝั่งคุณแบ็คคูก็ปล่อยไปเลยฮะ โอ้ไม่ให้มือเยอะนะฮะ ลงมาเป็นดอฟฟี่ blocker หนึ่งตัวฮะ เรียง top อีกฮะ โอ้โห เรียงเรื่อยๆแล้วคุณหวังหลีฮะ เรียงไม่พักจริงๆฮะ ดูกันครับผม ว่ารอบนี้จะเรียงไว้บนไว้ล่างฮะ ก็ไว้บนนะครับผม และดงหมดแล้วฮะผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn คุณแบ็คฮูดครับผม turn นี้ฮะ มีเก้าดงครับผม มาเป็นอิโชฮะ on play ครับผม ดิดมือสองใบครับผม ถ้าหากว่าอีกฝ่ายมีมือหกใบหรือสูงกว่าฮะ ซึ่งจังหวะนี้คุณหวางหลีถึงนะครับผม ปิดไปสองใบฮะ แล้วเอา leader ขวดเลยฮะห้าพันฮะ ขวดไปที่ ตัวของดอฟฟี่ฮะ ทางฝั่งคุณหวางหลีให้เลยฮะ เคาน์เตอร์สองพันฮะ และเอาในส่วนของซาคาซึกิฮะ ตีไปที่จินเบย์ครับผม ตัดตอนนี้ไปก่อนฮะ เพราะว่าจังหวะนี้ฮะ จินเบย์ถุงถูก เค โอ ไปฮะ ก็ไม่มีอะไรให้ดีนะครับผม ไม่มี character cost สามยนบอร์ดของคุณแบ็คพูดฮะ เอาแล้วผม มาดูกันฮะ ยอมไหมครับผม แล้วเป็น blocker ฮะ doflamingo ครับผม ยังอยากรักษาตัวตีไว้อยู่ฮะสำหรับคุณหวังหลีฮะ เข้า turn ทางฝั่ง คุณหวังหลีครับผม แล้วคุณแบล็คคูดฮะ จังหวะนี้เปิดไว้หนึ่งด้งด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่ามีอีเวนต์อะไรนะฮะ และเอาในส่วนของ จี เบ ปวดไป ห้าพัน ฮะ ได้ไปบรูโน่ครับผม แล้ว leader ปวดไปอีก ห้าพัน ฮะ ทางฝั่งคุณแบล็คคุก take ไปฮะ life เพิ่งเหลือสามนะครับผม สำหรับคุณแบล็คคูดฮะ และไล่หนึ่งครับผม แล้วก็ไล่เก้าครับผม ไล่มาครบสิบเลยฮะ โอ้โห มาเป็นมีฮอคครับผม ดีดเอาซาคาซึกิฮะ ตัดกลับใต้กองไปฮะ ตัดตัวตีไปได้ฮะ ลงใบบอมมาแล้วฮะสำหรับคุณหวังหลีฮะ แต่ต้องมาดูกันนะผมว่า ทางฝั่งคุณแบล็คคูดเนี่ย ถ้าหากว่าเคาน์เตอร์ในส่วนของมีฮอคได้เนี่ย ผมบอกได้เลยนะฮะว่าคุณหวังหลีเหนื่อยแน่นอนฮะ แต่ตัวของอิโชเนี่ย ติดหนึ่งโด้งก็สามารถที่จะลด cost มีฮอคนะครับผม และ all board ฮะ ไปสามนะฮะ เท่ากับว่ามีฮอคใน cost เหลือหกเนี่ย จะต้องมาดูกันฮะ ว่าคุณแบล็คคูดจะมีอะไรมาลด cost แล้วทำให้ หาใบอะไรมายิงได้อีกฮะ แต่ช็อตนี้เหมือนจะตั้งใจจะเคลียร์ตัวตีก่อนนะผม คุณแบล็คคูดฮะ ติดสองด้งให้รุจิฮะ ตีเจ็ดพันไปที่จินเบย์ครับผม ขอเคาน์เตอร์สามพันฮะ เอานะฮะ คุณหวางหลีครับผม และให้เป็นรอ blocker เลยฮะ บล็อกไปครับผม ย้ายเป้าไปที่รอแทนฮะ คนนี้รักคนนี้ห่วงครับผม แบบนี้ฮะ ซาคาซึกิครับ ไม่น่าจะพ้นดอฟฟี่ฮะ ถ้าอย่างนี้ฮะ แล้วอิโชตี เอ้า แต่ว่าไม่บล็อกนะฮะ ปล่อยไปเลยฮะ ช็อกเลยฮะผมช็อตนี้ฮะ และลายหนึ่งครับ มาเป็นป้าซูรุฮะ ลด cost ในส่วนของมีฮอคไปอีกสองฮะ คราวนี้ฮะ มีฮอคโดนลดไปสามกับสองฮะ ลดไปห้าฮะ เหลือสี่ฮะ แล้วลงซาคาซึกิมาทิ้งมือหนึ่งใบฮะ ยิงมีฮอคทิ้งไปฮะ คุณแบ็คคูนฮะ สวนกลับครับผม Little Garden Bag ฮะ จังหวะสวนกลับฮะ เคลียร์เอาในส่วนของมีฮอคไปได้ครับผม โอ้โหหล่อๆเลยฮะ คุณแบ็คคูนฮะ เข้า turn คุณหวางหลีครับผม คุณแบ็คคูดเคลียร์ไปได้หมดเลยนะผม โอ้โห ตัวตีนะฮะ แล้วคุณหวางหลีฮะ เอา leader ขวดเลยฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ห้าพันนะผม แล้ว โอ้โห มีอีกตัวหนึ่งฮะ มีอีกตัวนึงฮะ มีมีห้องอีกตัวหนึ่งคราวนี้เตะซาคาซึกิกลับใต้กองไปฮะ โอ้โห ดูเดือดเหลือเกินฮะ แล้วเปิดไปถึงด้งแล้วผ่านเลยฮะ มีโอกาสจะเป็นเดสสปาด้านะครับผม หรือห้าระฆังลูฟี่ฮะ โอ้โห สวนกันไม่ต่อเม็ดฮะแต่ว่าทางฝั่งคุณ แบ็คคูดฮะเสียทรัพยากรเยอะกว่าในการเคลียร์ในส่วนของมิฮอคฮะ และติดหนึ่งด้งครับผมให้อีโชฮะตีไปที่ leader ครับผมหนึ่งหมื่นฮะ ทางฝั่งคุณหวังหลี take ไปฮะ life เหลือสองครับผม มาดูกันฮะ ลายหนึ่งครับผมมาเป็นซูรุฮะลด cost ไปอีกแล้วฮะโอ้โหท่าเดิมเลยหรือเปล่าฮะ โอ้โห แล้วติดสองด้งให้รุจิฮะอ้าวขออภัยฮะสามด้งฮะแปดพันนะผม แต่คราวนี้เท่ากับว่าใช้ไปแล้วห้าด้งฮะ เหลืออีกห้าด้งนะผม แล้วจะ เค โอ ยังไงฮะ หรือว่าจะมาเป็นในส่วนของกราฟฮะ และได้มาเป็นดอฟฟี่บล็อกเกอร์แล้วมาเป็นกราฟจริงด้วยครับผม ลายห้าฮะ rest ตัวเองนะผม เค โอ character cost สี่ต่ำกว่าฮะทิ้งมือหนึ่งใบฮะทิ้งมือเป็น brand new ครับผม โอ้โหสวนกันหมัดต่อหมัดเลยฮะ แล้วจะมีอะไรมาดีดกลับอีกไหมฮะคุณคุณหวางหลีฮะ และโดนอีโชเคาะงี้ทุก turn ฮะ เหนื่อยแน่ๆครับผม โอ้โหวัดกันเม็ดต่อเม็ดจริงๆฮะ ลงตัวบอมมาฆ่าสวนทุก turn เลยฮะ แต่พูดถึงนะครับผมมือของคุณแบ็คคูดฮะ จังหวะนี้ฮะเหลือเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นฮะมีโอกาสนะผมที่ จะโดนคุณหวางหลีเนี่ย เคลียร์บอร์ดค่อยๆเคลียร์บอร์ดฮะเล่น control เอาก็ได้ฮะไม่ให้มือนะผม อาจจะเลือกไปทาง spam board แทนนะ เพราะการที่ต้องลง ซูรุมาลด cost แบบนี้ฮะ คุณหวางหลีเออคุณแบ็คคูดฮะขออภัยฮะ เหมือนเสียการ์ดสามใบต่อ turn ฮะ ต้องเสียใบ character ลงมาด้วยฮะผม เพื่อใช้เอฟเฟกต์ฮะแล้วต้องทิ้งสำหรับค่า cost อีกฮะ เล่นเอาเหนื่อยใช้ได้เลยนะผม สำหรับการเคลียร์มีห้องแต่ละทีฮะ แต่ก็อาจจะถือว่าคุ้มนะครับผมถ้าเทียบกับบอร์ดคุณหวางหลีที่ตอนนี้เฮี้ยนเลยฮะ และติดสองด้งครับผมสามด้งเลยฮะตีแปดพันฮะไปที่กราฟครับผมและใช้เอฟเฟกต์ของโดฟาฮะ rest หนึ่งด้งครับผมมาเป็นในส่วนของเกโคโมเรียฮะ แล้วทางฝั่งของคุณ แบล็คคูดฮะคือการ์ดไม่ได้แน่นอนฮะมือหนึ่งใบฮะด้ง rest หมดอย่างนี้ฮะตีแปดพันฮะเต็มที่ได้แค่สองพันเท่านั้นฮะกราฟยืนหกพันฮะ การ์ดเต็มที่ก็เป็นแค่อ่าเท่ากันนะผม และช็อตนี้ฮะคุณวางหลีกำลังเลือกการ์ดที่จะเอาขึ้นมือฮะ จากเอฟเฟกต์ของโมเรียฮะ เมื่อกี้มีการแอบดูในส่วนของ ค่า cost ด้วยครับผมว่าได้จาก cost ไหนฮะ มาดูกันนะผม เอาขึ้นมาเป็นมีฮอกฮะ หากาดไว้ก่อนนะคุณหวังหลีครับผม และลายหนึ่งเป็นรอบล็อกเกอร์ฮะ และลายมาอีกสามครับผม มาเป็น doflamingo ฮะโอ้โหเขาลงมากี่กี่ตัวแล้วครับเนี่ยคุณหวังหลีฮะตำ doflamingo ฮะ ลูกรักจริงๆนะผม เลือกเรียงกันก่อนนะสำหรับคุณหวังหลีฮะ มาดูกันฮะ แล้วไว้ top deck เหมือนเดิมเลยฮะ เหลือไว้สองด้งฮะมีโอกาสที่เป็นเมโลนะครับผม จบ turn เลยไหมฮะคุณหวังหลีครับผม ผ่าน turn เลยฮะเปิดไว้สองด้งด้วยครับผมมีโอกาสที่จะเป็นอ่าเมโลเมโลเมโลฮะ เท่ากับว่า จะตีแต่ละคิดเนี่ยต้องคิดดีๆแล้วนะครับผม คำนวณ power ให้ดีฮะหรือไม่แน่ฮะคุณหวังหลีอาจจะเปิดหลอกก็ได้นะผม มาดูกันฮะ แล้วติดสองดงให้รอบรุจิฮะตี เจ็ดพัน นะผม จังหวะนี้ เลือกตีไปที่ leader ฮะแล้วได้เป็นรอบล็อกเกอร์เลยฮะ แล้วติดหนึ่งดงให้อีโชฮะ อ่าเราใช้มันเป็นในส่วนของ Meteor Strike ครับผม ลายสองฮะ เค โอ คอร์สหนึ่งครับผม แล้วด้วยเอฟเฟกต์ของอีโชฮะ พอลบสามทั้งบอร์ดฮะติดไว้หนึ่งด้งฮะ ดอฟฟี่นี่เหลือศูนย์เลยฮะ แล้วเอาอีโชฮะขวดไปที่เก็กโคโมเรียฮะกะว่าไม่ให้รอดแน่ๆครับผม เคลียร์หมดบอร์ดฮะแล้วโอ้โหติดห้าดงให้ซื้อรู้ฮะทำ wave ครับผม ตีไปห้าพันฮะขอเคาน์เตอร์หนึ่งพันเท่านั้นครับผม แต่ได้เป็นคุณคายะฮะ แล้วคุณแบล็คฮูดผ่าน turn นะผม เอา turn คุณหวางหลีฮะ และการสู้กันของ character power ศูนย์ฮะคุณคายะหวดคุณ ตาซูรุฮะ แต่แบบนี้ฮะโดนหวดคืนแน่นอนนะผมตัดบอร์ดกันนะโอ้โห แล้วมือหนึ่งใบของคุณแบล็คฮูดฮะ อ่าขออภัยฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าหนึ่งหรือสองนะครับผม น่าจะหนึ่งใบนะครับเมื่อกี้ใช้ในส่วนของ Meteor Strike ไป นะผม เค โอ เอาดอฟฟี่ไปฮะ แบบนี้ฮะถ้าหากว่าคุณหวังหลีตีสิบนี่คือคือ ปิวแน่นอนฮะแล้วเหมือนจะใช่ด้วยฮะตีไปสิบฮะแล้วกดเอฟเฟกต์โดฟาฮะและหนึ่งด้งฮะเปิดมาเป็นเพียโคโมเรียคอร์สสี่ฮะวานิลาครับผม ยืนหกพันฮะแน่นๆฮะ เหลือสามด้งครับผม อ่าตะกี้นี้น่าจะติดไป สิบเอ็ดนะฮะขออภัยนะผมติดไปหกโด้งนะครับผม ในส่วนของอ่าใน กิโชเนี่ยยืน เก้าพัน นะฮะ มือหนึ่งใบยังไงก็กาดไม่ได้แน่นอนฮะ เปิดไปสามโด้งฮะคุณหวังหลีฮะ มีโอกาสที่เป็น เมโลเมโลเมโลฮะเดดวิงก็ได้นะผม มือน้อยอย่างนี้ฮะ โดนกาดมาแบบเดดวิงนี่เหนื่อยแน่นอนฮะ โอ้โหแล้ว ติดโด้งไปเจ็ดโด้งฮะตี leader ครับผม แล้วเอาป้าซูรุฮะโอ้โหกะว่าขวดคุณคายาแล้ว ลุกลุจิขึ้นมาขวดอีกหนึ่งรอบหรือเปล่าฮะ คุณแบ็คคูดฮะ เอาป้าซูรุขวดคุณคายาขอหนึ่งพันนะผม โอ้แล้วได้มาครับผมเป็นในส่วนของเกคโคโมเรียวานิลาฮะแล้วไล่สามมาเป็นฟุคุโร่ฮะ คุณแบ็คคูดฮะ แล้วผ่าน turn ฮะเข้า turn คุณหวางหลีฮะ หลายตอนนี้ฮะคุณแบ็คคูดเป็นสองนะครับผมคุณหวางหลีหนึ่งนะครับผม คุณหวางหลีตอนนี้อาจจะต้องเร่งปิดเกมนิดนึงฮะ ดูนะฮะแล้วคุณแบ็คคูดฮะ มือเหลือหนึ่งใบอีกแล้วนะผม และต่อหน้าฟุคุโร่ฮะถึงแม้ว่า จะเป็น character ที่เป็น blocker ที่แข็งที่สุดหนึ่งตัวของเกมนะผมแต่ว่าอยู่ต่อหน้า deck ฟ้าแบบนี้ฮะไม่มีการ เค โอ ฮะผม มีโอกาสที่จะโดนดีดนะครับผม โอ้โห และเอาในส่วนของคุณคายาฮะตีตัดซูรุไปก่อนฮะ และดูจาก turn นี้แล้วยังไงก็ไม่น่าจะมีทางที่จะปิดใน turn นี้ได้ฮะ แล้วเอาในส่วนของอ่าเกโคโมเรียฮะหกพันฮะหัวไปที่ leader ก่อนฮะ คุณแบ็คคู take มาครับผม มือเป็นสองใบฮะ life เหลือหนึ่งครับผม ด้งยังไม่ใช้เลยนะ คุณหวังหลีครับผม เหลือเต็มๆฮะ และต้องแอบ manage ดีๆฮะ คุณหวังหลีครับผม พอถ้า turn นี้ยังไงก็น่าจะปิดไม่ได้ฮะ ยกเว้นแต่ว่าจะแอบเอาอูซบไว้ฮะ และถ้าหากว่า โดนฟุคุโร่ตีคุณคายะอย่างนี้ฮะ คุณแบ็คคูนี่ทำ wave ได้นะผม ไม่รู้มือมี blocker หรือเปล่าฮะ มาดูกันฮะแต่จังหวะนี้ฮะ คุณหวางหลีฮะ manage ด้งก่อนนะผม แล้วตี เจ็ดพันฮะไปที่ leader ฮะ แล้วกดเอฟเฟกต์ด้วยครับผม rest หนึ่งด้งฮะ เปิด top มาครับผม เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะฮะ เป็นในส่วนของอ่า ตัวโบอาแฮนค็อกนะครับผม ขออภัยฮะคิดนานนิดนึงฮะ ติดขัดนิดหน่อยฮะ แล้วเป็นตัว ไล่สองมาครับผม เป็นในส่วนของหมัดผ่ากระเบื้องฮะ กะไม่ให้คุณแบ็คคูดเอาฟุคุโร่มาตีตัดครับผม ทำ wave ไม่ได้แน่ๆฮะ แล้วโอ้โหเปิดดงไว้มหาศาลแล้ว <laughs> คุณหวังหลีฮะผ่าน turn แล้วฮะ โอ้โห เปิดดงไว้นี่น่าจะ เจ็ดดงเลยฮะ อ่าขออภัยครับผมน่าจะประมาณ อ่าห้าดงนะผมแล้วคุณแบ็คคูท่านลงมาเป็นคุซันนะผม on play ฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ หาของเล่นนะผม หาใบ เค โอ หรือเปล่าฮะ เพราะถ้าได้ในส่วนของ ซันเซนอ่าขออภัยฮะในส่วนของอ่าเมโทรไซเนี่ย แล้วเอามา เค โอ อ่าคุณคายะนะครับผมก็จะเท่ากับว่าเราเรารุจิครับผมจะสามารถใช้เอฟเฟกต์ในการ ลุกนะผมเมื่อเห็น เค โอ ได้นะฮะ อาจจะปิด turn นี้ได้นะผม แต่ว่าทางฝั่งคุณหวางหลีเองก็เปิดด้งไว้เยอะน่ากลัวเลยฮะคุณหวางหลีฮะ พอทางฝั่งคุณแบ็คคูดเองก็ต้องกลัวอยู่ตลอดเวลานะฮะต่อให้ตอนนี้ยังเหลือ blocker อยู่บนมือฮะอย่างฟุคุโร่ฮะแต่ว่าอย่างที่บอกไปฮะ การเจอ deck สีฟ้าแบบนี้ฮะ ฟุคุโร่ไม่ใช่ blocker ที่แข็งอะไรขนาดนั้นนะผมโดนดีดได้นะฮะ และยิ่งตอนนี้ life ศูนย์ด้วยฮะ มาดูกันนะผม กำลังคำนวณอยู่ฮะจังหวะนี้ต้องต้องให้ player take time นิดนึงฮะ หรือคุณแบ็คคูนฮะ manage ก่อนนะฮะ และเหมือนจะไม่ติดด้งฮะ พลาดเพียวๆเลยหรือเปล่า ห้าพันเพียวๆฮะไปที่ leader ครับผม รอดูฮะเผื่อฟุกฮะ เกิดปล่อยขึ้นมานี่บอกเลยงานงอกนะครับผม วางเลยฮะให้มาเป็นโอ้โหกาสองพันเลยฮะ มามาเป็นในส่วนของอาบิด้าฮะและไล่สามมาครับผมเป็นฟุกุโร่ฮะ เราผ่านเธอเลยครับผม เขาเทิร์นทางฝั่งคุณหวังหลีฮะ หาผมจังหวะนี้ฮะ จะรอดได้ไหมฮะคุณแบล็คคูดฮะ ตัวตีทางฝั่งของคุณหวังหลีฮะมีสามตัวเลยนะครับผม และ โอ้โห life ของคุณแบล็คคูดเหลือศูนย์แล้วฮะ มี blocker อยู่หนึ่งใบฮะแต่ว่าเข้าสักครั้งนี่ก็ จบเกมได้เลยฮะ ยังไม่นับว่าถ้าว่าแต่ดูจากทรงแล้วฮะถ้าคุณหวังหลีทำท่าคิดอย่างนี้ฮะไม่น่าจะมีใบดีดนะครับผม ไม่งั้นโดนดีดแล้วก็ all in ไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้ manage ด้งเลยครับคุณหวังหลีครับผม ก็ บอกเลยฮะเกมตึงๆฮะยี่สิบกว่านาทีฮะแล้วติดสองโดงให้กับ อ่าบัวอาแฮนค็อกครับผมตีออกไป เจ็ดพัน ฮะแล้วมือสี่ใบต่ำกว่าฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะคุณหวังหลีฮะ ได้มาเป็นเคาน์เตอร์ สองพัน ฮะกับฟุคุโร่ครับผม น่าจะเป็นคาลิฟ่าฮะใบที่อยู่ข้างหลังครับผม จังหวะนี้ยังเหลืออยู่นะผมแปดโด้งฮะคุณหวังหลีฮะ ต้องมาดูกันฮะว่าจะ manage ยังไงฮะ มือคุณแบ็คคูดเหมือนจะเหลือสองใบนะครับผม กับอีกหนึ่ง blocker ฮะ มาครับผม และทำท่าทำทางเหมือนจะ ติดด้ง อ่า manage ไว้ก่อนฮะแยกไว้ก่อนฮะ ค่อยๆคิดนะครับผม เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายก็ไม่อยากจะแพ้ในเกมนี้ครับผม แล้วติดห้าด้งให้คุณคายาหวดเลยฮะห้าพันฮะ เอานะฮะ โอ้โหเลือกที่จะทำ wave แทนฮะคุณหวังหลีฮะ ตีแบบตัดมือครับผม ได้เคาน์เตอร์มาหนึ่งพันฮะ และติดหนึ่งด้งให้กับเกโคโมเรียเจ็ดพันฮะแล้วบล็อกไปแล้วคราวนี้ฮะโอ้โหมือที่เหลืออยู่ฮะตีเจ็ดพันฮะมือหนึ่งใบแต่เป็น shockwave ฮะ รอ turn ไปฮะคุณแบ็คคูดฮะ เอาแล้วผม เกมจะพลิกหรือเปล่าฮะคุณแบ็คคูดฮะ comeback ครับผม บนบอร์ดมีคู่ซันด้วยฮะ แต่ว่านะผม มือของคุณแบ็คคูดนะมีเพียงใบเดียวเท่านั้นนะ แบบนี้เท่ากับว่าใช้เอฟเฟกต์ของล็อบรุจิไม่ได้ครับผม แต่ว่ายังมีตัวตีอย่างคุซันอยู่ฮะ ถ้า manage ด้งให้ตีเข้าสองครั้งฮะ ก็ชนะเกมนี้ไปได้ครับผม มาวัดมือกันฮะว่าคุณหวังหลีจะมีการ์ดไหมฮะแล้วติดห้าด้งให้คุซันฮะตีไปหมื่นหนึ่งครับผม คุณหวังหลีฮะเอายังไงเลยฮะช็อตนี้ฮะ หนึ่งหมื่นตึงๆฮะ ดูนะผม คุณหวังหลีเช็คไปฮะ life เหลือศูนย์ครับผม แล้ว all in มาที่ตัวของลอบรุจิฮะหนึ่งหมื่นฮะแล้วโอ้โหมีการ์ดสองพันถึงสามไปครับคุณหวังหลีฮะโอ้โห และยอมแพ้เลยฮะผู้ชนะเป็นฝ่ายของคุณหวังหลีฮะตบมือให้กันเลยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะสนใจอยากติดต่อสอบถามนะครับผมเกี่ยวกับตัวของการเกม One Piece TCG นะผมสามารถติดต่อมาที่หน้าเพจ CyberPro optcg ได้เลยครับผมและคลิปนี้ฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมของเรานะฮะ ที เอส เค Game หากท่านใดฮะอยากลองทำเกมของตัวเองขึ้นมาหรือว่าอยากได้คำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างเกมนะครับผมก็สามารถติดต่อมาที่ ที เอส เค Game ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมของตนเองได้เช่นกันฮะสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันข้างหน้ากราบสวัสดีครับผม